สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งครับครับเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับการนอนในรถยนต์ซึ่งค่อนข้างอันตรายเลยนะครับ โดยจุดเริ่มเรื่องครับเกิดจากมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งครับที่ทำการติดต่อกับน้องสาวตัวเองเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเลยทำการออกตามหานะครับซึ่งตัวน้องสาวของพี่ผู้ชายคนนี้นะครับจะประกอบอาชีพเนี่ยเป็นแดนเซอร์นะครับแล้วก็มีการคบหาเนี่ยกับเด็กเสิร์ฟเนี่ยอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับโดยร้านนะครับที่น้องเขาทำงานอยู่เนี่ยจะปิดประมาณตีสามนะครับแต่ว่ายันเช้าแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถติดต่อน้องสาวได้และน้องสาวเนี่ยก็ยังไม่กลับบ้านตัวพี่ชายครับก็เลยทำการออกค้นหานะครับโดยที่แรกเลยนะครับที่พี่ชายค้นหาเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารนะครับที่ทางน้องสาวแล้วก็แฟนน้องสาวเนี่ยทำงานอยู่ซึ่งปิดตีสามนะครับทางพี่ชายเนี่ยขับมอไซค์นะครับออกไปตามหาบริเวณนั้นเนี่ยประมาณช่วงเก้าโมงเช้านะครับก็ไม่เจอน้องสาวนะครับแล้วก็ติดต่อไม่ได้แต่เห็นรถยนต์ของน้องสาวเนี่ยจอดอยู่บริเวณนั้นนะครับทางตัวพี่ชายเนี่ยก็เลยเข้าใจว่าน้องสาวตัวเองเนี่ยอาจจะไปเที่ยวต่อกับเพื่อนหรือเปล่าหรือว่าไปทำธุระอะไรหรือเปล่าแล้วแบตโทรศัพท์มือถือหมดอะไรประมาณนี้นะครับทางพี่ชายเนี่ยก็เลยไม่ติดใจอะไรก็เลยขับรถเนี่ยกลับมาทำกลับมาที่บ้านแล้วก็ทำงานของทางพี่ชายไปนะครับจนเมื่อยามเย็นนะครับตอนเย็นเนี่ยพี่ชายเริ่มสงสัยแล้วว่ามันนานเกินไปแล้วนะประมาณ ห้าหกโมงเย็นแล้วเนี่ยทำไมยังติดต่อไม่ได้ถ้าเกิดแบตหมดเนี่ยก็น่าจะชาร์จเรียบร้อยแล้วหรือมีการติดต่อกลับมาบ้างทางพี่ชายนะครับเริ่มเอะใจนะครับในเรื่องของรถของทางน้องสาวนะครับก็เลยขับรถนะครับไปที่รถของน้องสาวแล้วก็มองเข้าไปใกล้ๆนะครับด้วยความที่ว่ารถของน้องสาวครับติดฟิล์มเป็นคล้ายๆกับฟิล์มทึบที่เราเนี่ยแบบไม่สามารถมองเห็นด้านในได้อย่างชัดเจนนะครับแต่เมื่อสังเกตเห็นชัดเจนแล้วเนี่ยทางพี่ชายนะครับก็เห็นเป็นร่างนะครับของน้องสาวแล้วก็กับแฟนของน้องสาวนะครับนอนอยู่โดยเบาะเนี่ยตั้งเป็นแบบคล้ายๆกับว่าปรับให้สามารถนอนได้นะครับซึ่งหลังจากที่เปิดประตูออกมานะครับก็พบว่านะครับน้องสาวแล้วก็แฟนเนี่ยได้เสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่พบศพนะครับของทั้งตัวน้องเขานะครับแล้วก็แฟนน้องเขาญาติพี่น้องนะครับก็ออกมาแชร์แล้วก็ให้ความคิดเห็นนะครับเออเนี่ยปกตินะครับเวลาน้องเขาเวลาเลิกงานเนี่ยก็จะนั่งแท็กซี่กลับมาจะไม่ได้นำรถยนต์หรือว่าขับรถยนต์ไปเนื่องจากว่าการทำงานของน้องเนี่ยอาจจะต้องมีการดื่มบ้างนะครับและเข้าใจว่าครั้งเนี้ยทางน้องคงเมามากและไม่สามารถขับรถกลับได้ก็เลยเลือกที่จะนอนที่รถยนต์โดยที่ยังไม่ทันคิดนะครับว่าการนอนครั้งนี้อาจจะเป็นการทำให้น้องเนี่ยเขาเสียชีวิตนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากข่าวนะครับเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องเขาเนี่ยแพร่กระจายมาในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับและหลายคนนะครับก็ออกมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการนอนในรถเนี่ยที่ค่อนข้างอันตรายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากนอนจริงๆเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะต้องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าเราเนี่ยจะต้องเมานะครับอย่างแรกที่แนะนำเลยเนี่ยก็คือไม่สมควรขับรถนะครับสมควรเรียกรถแท็กซี่หรือให้คนไปรับไปส่งเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับแต่ในกรณีนะครับที่เราเนี่ยไม่ได้เมานะครับหรือว่าไม่ได้มีการดื่มแอลกอฮอล์แต่อย่างใด แต่มีความประสงค์ที่จะนอนในรถนะครับและหลายท่านเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากที่จะปลอดภัยที่สุดเนี่ยก็ให้ทางเรานะครับลดกระจกทั้งสี่บานนะครับลงแล้วก็ดับเครื่องแล้วก็ทำการนอนในรถได้นะครับแต่อากาศเนี่ยอาจจะร้อนนิดนึงนะครับไม่แนะนำนะครับให้เปิดแอร์แล้วก็นอนในรถเพราะว่าการเปิดแอร์และนอนในรถเนี่ยอากาศเนี่ยจะไม่ถ่ายเทนะครับเพราะว่าเราเนี่ยปิดกระจกอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้อากาศข้างในเนี่ยเราก็ได้รับแต่อากาศเดิมๆเดิมๆเดิมๆออกซิเจนเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นสาเหตุให้เราเนี่ยเสียชีวิตได้เลยนะครับ ในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับก็จะคล้ายๆกับคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่โลกโซเชียลเนี่ยแชร์มานะครับเกี่ยวกับวิธีการนะครับแต่อันดับแรกเลยนะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยกินเหล้าหรือว่ามีการอาการมึนเมานะครับก็จะพยายามนะครับไม่ขับรถเป็นอันขาดเลยนะครับพยายามใช้ขนส่งสาธารณะรถเมล์หรือไม่ก็ใช้รถแท็กซี่นะครับซึ่งเราเนี่ยจะมีความปลอดภัยมากกว่าเดี๋ยวนี้เขามีแอปพลิเคชันให้เลือกใช้งานเนี่ยค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับแต่ในกรณีนะครับที่เราเนี่ยไม่ได้เมาหรือทั้งผมเนี่ยไม่ได้กินเหล้าไม่ได้เมาไม่ได้อะไรเนาะแต่ก็มีการขับรถแล้วก็อยากที่จะงีบหลับสักพักหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับทั้งผมนะครับอาจจะเลือกที่จะนอนที่ตามโรงแรมมากกว่านะครับเพราะแน่นอนการนอนโรงแรมเนี่ยสบายกว่านอนในรถแน่นอนนะครับครับก็แล้วแต่ทางเลือกนะครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็อาจจะมีทางเลือกที่แตกต่างกันออกไปนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะแชร์วิธีนะครับหรืออยากจะแสดงความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ